ความไว้วางใจของลุงตู่ แปด ปีมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงผลงานแบบไล่พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย วันนี้เราคุยกันถึงหมวดของจอจาน จอจานผมจะนึกถึง อ๋อ ช่วงนี้โควิดต้องเจ็บป่วย
แล้วรักษา
รักษาด้วย
อ่า เมื่อคนติดโควิด ประเทศไทยเรารักษาฟรี
ครับ
ประเทศอื่นไม่เป็นนะ
อืมอืมอืม
ประเทศไทยเรารักษาทั้งคนที่มีสัญชาติไทย และสัญชาติอื่นที่ติดอยู่ในประเทศไทย
นี่
ไม่เพราะเราคิดว่าอะไรรู้ไหมเขาก็เป็นมนุษย์ที่สามารถเอาโรคภัยไข้เจ็บมาติดเราได้
มาให้เราได้
อ่ะสมมติว่าพี่เป็นคนไทยแต่ต๊อบเป็นต่างชาติถ้ารัฐบาลปฏิเสธรักษาต่างชาติ ต๊อบสามารถเอามาติดพี่ได้ป่ะ
นี่มีครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษาหมด
ครับ
นะฮะอ่ะทีนี้นี่คือเรื่องของการที่ว่าเจ็บป่วยรักษาและรักษาฟรี
อืม
ใช้งบประมาณมหาศาล จึงต้องกู้และมีคนไม่รู้ไม่เห็นก็จะหาว่าโอ้นักกู้เจ้าพระยา ก็ทำไมกู้จะทำยังไงในเมื่อมันต้องซื้ออยู่ซื้อยาซื้อเวชภัณฑ์ต่างๆทั้งหลาย
<laughs> อา
ทีนี้พอต่อมาเนี่ยเมื่อมันเกิดการคลี่คลาย นะครับ ตอนสมัยโอมิครอนเนี่ยความรุนแรงไม่ค่อยจะมีแล้วก็เกิดนโยบาย ก็คือเจอแจกจบอ่าเมื่อเจอว่าเป็นก็จะมีการแจก
จากจบ
แจกอะไรแจกยา สามขั้นตอน
อืม
นะคะ อันแรกเลยอาการเบามาก แจกตามอาการแก้หวัดแก้เจ็บคอแก้ไข้
อืม
นะ ถ้ามันร้ายมาหน่อยนึง ฟ้าทลายโจร
อา
นะคะก็แจกไป และถ้าเกิดว่าแรงอีกหน่อยนึงก็อะไรล่ะ ก็คือเป็นพิราเวีย นี่ก็คือแจก แล้วก็เป็นว่าจบกัน
จบนี่คือไม่ใช่ว่าตายหายจากกันนะ
ไม่ใช่
จบก็คือ
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
อานี่แหละ
กักตัวอยู่ที่บ้านเป็น Home Isolation
<laughs> ครับ
กักตัวอยู่ในชุมชนเป็น Community Isolation
อืม
นี่คือเจอแจก
แจกและจบ
จบ
อืม
ทีนี้พอมาถึงอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของ U
ยูเซ็ป
C E P U C E P Universal นะคะ Coverage
ครับ
Emergency Patient แปลว่าครอบคลุมคนไข้ฉุกเฉิน อย่างกว้างขวางนั่นแปลว่า ถ้าหากว่าเราเป็นคนไข้ฉุกเฉิน เราเข้ารักษาที่โรงพยาบาลไหนก็ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ซึ่งเกิดขึ้นในยุคลุงตู่เนี่ยนะ
ถูกต้องเพราะไม่งั้นนะตอบ สมมติว่าต๊อบเองอยู่แถวบริเวณหนองจอก
อา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นอะไรมาต๊อบจะต้องไปโรงพยาบาลที่ต๊อบลงทะเบียนไว้ว่านี่นะประกันสังคมต๊อบใช้ที่นี่
โอ
มันจะไม่ทันการ
้ ใช่
เขามีการกำหนดเลยหายใจไม่สะดวกมืออ่อนขาอ่อนอะไรต่างๆเนี่ยไปดูได้เลยนะคะถ้าโรคเหล่านี้เขาถือว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการฉับพลันเป็นอาการเร่งด่วนที่ไม่สามารถจะต้องเอาคนเจ็บคนป่วยไปโรงพยาบาลนู้นที่เขาลงทะเบียนไว้ไม่ใช่
อืม
universal coverage แปลว่าไปตรงไหนอย่างไรก็ได้เมื่อมีอาการเหล่านี้
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันก็ออนไลน์ ออนไลน์หมดแล้ว ทุกอย่างสามารถที่จะเชื่อมข้อมูลหมด
ก็คือสามารถที่ดึงข้อมูลกันได้ไงโอ้โหแต่ต๊อบจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยโยนกันไปโยนกันมา
สุดท้ายคนป่วยตายตอนระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ถูกต้อง โยนไปมาอ่ะสมมตินะมีคนคนหนึ่งไปเกิดอุบัติเหตุ
อืม
แถวรังสิตโรงพยาบาลใกล้ที่สุดคือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ครับ
แต่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์บอกคุณไม่ได้ลงทะเบียนอยู่ที่นี่บ้านคุณอยู่ไหนอ่ะ
อืม
อ๋อบ้านอยู่สมุทรปราการอ่ะไปนู่นเลยอาจจะตายกลางทางแหละแต่ถ้าตอนที่เป็น ยูเซป เนี่ยแปลว่าตรงไหนก็ได้เมื่อคุณมีอาการดังที่เขาบอกเอาไว้ว่านี่คืออาการที่จะต้องรักษาฉับพลันทันทีดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านโยบายของลุงตู่เนี่ยมันเป็นการช่วยชีวิตคนมันทำให้คนเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นี่
ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเกิดโควิดแล้วรักษาฟรีทั้งคนที่สัญชาติไทยและไม่ใช่สัญชาติไทยและเมื่อเบาบางลงเราก็เป็นเจอแจกจบแล้วก็พอมาถึงเรื่องที่ว่าเถียงกันเหลือเกินว่าจะต้องไปรักษาที่ไหนอย่างไรก็เกิดเกิด universal coverage emergency patient ก็คือคนไข้ฉุกเฉินเข้าที่ไหนก็ได้
นี่แหละครับ คือผลงานลุงตู่ในหมวดพยัญชนะจอจานเห็นไหม
ใช่แล้ว
เจอ จ่าย จบ และเจอแจกจบใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งในผลงานของลุงตู่นะครับ ที่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศนั้นไว้วางใจนั่นเอง ช่วงหน้าหรือว่าตอนหน้านี้จะพบกับพยัญชนะฉอชิง <laughs> ลองคิดกันหน่อยสิครับว่าจะนึกถึงผลงานชิ้นไหนนะที่เป็นฉอชิง แล้วเดี๋ยวพบกันตอนหน้าครับ